สวัสดีค่ะสำหรับคุณที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เกี่ยวกับผู้ที่โชคดี มีสิทธิ์ได้แก้บนจากการบนบานศาลกล่าวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันที่สามใบนะคะ ใบแรกค่ะ เป็นรูปหญิงสาวรูปจมูกและคางสิงโตนะคะ หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือสมหวังในสิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือเพียรพยายามมานั่นเองค่ะ ใบที่สองค่ะ วงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ ความสำเร็จนั้นมีมากกว่าความเพียรพยายามของคุณค่ะ นั่นคือการบนบานศาลกล่าวนั่นเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ามาช่วยเหลือเมตตาคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จง่ายขึ้นและเร็วขึ้นค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบนบานศาลกล่าวนั้นอาจจะไม่ใช่พระพุทธรูปหรืออริยสงฆ์นะคะ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในครั้งนี้ หากคุณมีการบนบานศาลกล่าวตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกแปด ถึง เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ คุณจะพบกับความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และได้แก้บนอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณผ่านมาพบคลิปนี้ ตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ของวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด นี้คำทำนายปังๆเลิศๆนี้เป็นของคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube TikTok ดวงนำพา และเพจดวงนำพาแฟนเพจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในช่องทางต่างๆค่ะ